ภาษาอังกฤษได้ไหม
ภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษ
หมา
Dog.
หมาหนุ่ม
Young dog.
หมาแก่
Old dog.
หมาร้อน
Hot dog.
หมาอกหัก
บ่เป็นหยังดอก
เราขอยืมเงินเธอสักพันสองพันได้ปะ เวลาเราหายไปอ่ะ เธอจะได้ตาม
ขอโทษนะครับ จีบได้ป่ะครับ
ขอจีบได้ไหมอะเป็นแฟนได้ไหม ขอควงเธอไปอวดเพื่อนได้หรือเปล่า ตกลงนะ
ขอบคุณนะคะที่รับภาระอันหนักหนา ที่ช่วยรักษาเยียวยาทุกคนให้หายดี เหนื่อยแค่ไหนโปรดจงรู้ เราเป็นแรงใจอยู่ทางนี้ เราจะไม่หนีและพร้อมจะสู้ไปด้วยกัน ขอบคุณนะคะ สู้ๆนะคะ อดทนไว้ เหตุการณ์เลวร้ายต้องผ่านพ้นไปในไม่นาน อยากตอบแทนใจยกมือไหว้ ขอบคุณคุณหมอพยาบาล
ถ้าเขาไม่สนใจเราอะ เราก็ไปสนใจคนอื่นสิครับ
เพราะว่าฉันยังเจ็บอยู่เหมือนเดิม วนอยู่ตรงนี้ไม่เคยเปลี่ยน เธอยังวนเวียนในหัวใจ แม้ว่าฉัน
ให้คนบ่ฮัก ให้เขาเบิดคักแล้วบ่หัวใจ เจ้าจังมานั่งฮ้องไห้ สิเป็นสิตายปานนี้
นี่คืออีสานพรอมเตอร์เด้อมาเป็นผู้ประกาศอีสานพร้อมกัน
ครับผม
พร้อมแล้วบ่
พร้อมแล้วครับ
หนึ่งสองสามลุย
สวัสดี ข้อยชื่อป๊ายปายโอริโอ้ ผู้สื่อข่าวจากสำนักข่าวนกแต่แต่บินข้ามปลายตาล มื้อนี้สถานการณ์โควิดสิบเก้าคนติดหลายอีหลีกะด้อกะเดี้ย ทะลุพันแล้วพะนะ วิธีกะการป้องกันโควิดเด้อสู งดเลาะ ซุมเจ้าอย่าสุเลาะหลาย ยิ่งเลาะยิ่งแพร่กระจาย มันเป็นตาย้านคักเดะ อยู่แบบม่อม่อแมะแมะเข้าใจบ่ ม่อม่อแมะแมะที่แปลว่าอยู่เฉยเฉยนั่นล่ะ จักสิจกอิหยัง